Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์เกษมสันต์ วีระกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีคุณวัชรินทร์แล้วก็ท่านผู้ฟัง Good Morning ASEAN ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกครับ
อื
มีคนดูคนฟังทักทายมาจากอเมริกาที่
ม
Facebook ส่วนตัวผมด้วยก็เลยขออนุญาตว่าทักทายว่าทักกันทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังเราก็มีอยู่ในหลายประเทศนะคะมีทั้งที่เป็นชาวไทย
ค่ะ
เป็นชาวต่างชาติก็มีด้วยที่รับฟัง
อืม
Good Morning ASEAN เป็นประจำนะคะ อาจารย์ขาคนเรามีสิทธิ์ที่จะคิด มีสิทธิ์ที่จะฝัน แต่เรื่อง climate change เนี่ยฝันได้แต่คงไปไม่ถึง
ใช่
เราต้องยอมรับเรื่องนี้จริงๆใช่ไหมคะ
แต่ แต่ยากหน่อยเพราะว่าจันทร์ที่แล้วเอ่อ capture สั้นๆนิด recap สั้นๆนิดเดียวเพราะคุณวัชรินทร์ไม่ได้มาท่านผู้ฟังแต่
ค่ะ
ใช่
ท่านอาจจะยังไม่ได้ฟังนะครับแต่ก็มีคนทักเข้ามาเยอะว่าโอ้โหเป็นข้อมูลที่ที่ละเอียดจังผมสั้นๆแบบนี้ทุกปีนี้คนเราปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกทั้งหลายรวมๆกันเนี่ยซึ่งมีทั้งก๊าซมีเทนก๊าซไนตรัสออกไซด์เนี่ยนะครับปีละ
ค่ะ อืม
ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านตัน ปีละนะแล้วก็ก๊าซทั้งหมดที่เราปล่อยขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้ปล่อยขึ้นไปแล้วมันหายไปเลยนะมันมันคลุมโลกอยู่เป็นพันเป็นหมื่นปี นะครับนักวิทยาศาสตร์คาดว่าหนึ่งในห้าของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราปล่อยขึ้นไปเนี่ยจะมีอายุอยู่เป็นหมื่นปีและถ้าเรายังไม่หยุดยังทำกิจกรรมกันแบบปัจจุบันเนี้ย จนถึงกลางศตวรรษนี้คืออีกประมาณสามสิบปีข้างหน้าโลกจะร้อนขึ้น หนึ่งจุดห้า ถึง สอง องศา
อืม
แล้วเมื่อถึงปลายศตวรรษนี้โลกจะร้อนขึ้น สี่ถึงแปด องศาแล้วจากที่แล้วผมได้ เล่าให้ฟังว่าเวลาต่างกันจุดห้าองศาตอนอุณหภูมิโลกที่ร้อนขึ้นเนี่ยผลมันไม่ได้แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เช่น หนึ่งจุดห้า เป็น สอง องศาเนี่ยจุดห้าองศาเองไม่เห็นจะมีผลอะไรเลยแต่ว่าในเชิงของ
อืม
climate change เนี่ยมันผลมันอาจจะมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อืม
นะครับแล้วก็ถามว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะยากไหมสิ่งที่เราจะแก้ไขกันเนี่ยก็บอกว่ายากแต่ว่าไม่แก้ไม่ได้นะเพราะว่าผลกระทบจาก climate change ในอนาคตเนี่ยมันจะเท่ากับเรามีโควิดทุกๆสิบปีคุณวัชรินทร์
อืม
ท่านผู้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบจากโควิดคนตายเนี่ยก็จะเหมือนโควิดทุกปีเลยแต่ผลทางเศรษฐกิจเนี่ยจะเหมือนโควิดทุกๆสิบปีเราคงจะไม่อยากเห็นแบบนั้นแน่ๆนะครับการจะทำให้เป็น
ค่ะ
net zero อย่างที่ผู้นำโลกที่ประชุมกันที่ คอป ยี่สิบหก ท่านนายกประยุทธ์ก็ไปมาเนี่ยถามว่าง่ายไหมบอกยากจากที่แล้วบอกว่ายากมากเพราะว่าเราใช้ fossil fuel เนี่ยนะครับจากที่แล้วออกเสียงว่า fuel เนี่ยคนทักแหมออกเสียงแบบนักเรียนไทยเลยนะ
ค่ะ <laughs>
นะเชื้อเพลิงที่มา จากฟอสซิล
Fuel F U E L ค่ะ
เนี่ยนะครับ เราใช้กันวันละนะไม่ใช่ปีละวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านลิตร นะการจะหาพลังงานสะอาดมาทดแทนไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
นะครับแล้วก็โลกเราจะมีคนเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นล้านคนภายในสิ้นศตวรรษนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าถ้าใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วไม่ทำอะไรดูดคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเมียนมีเครื่องดูดเนี่ยประดิษฐ์กันออกมาแล้วนี่บอกได้ ก็ใช้ประมาณตันละหนึ่งร้อยเหรียญ สหรัฐนะครับถ้าทำทำเหมือนเดิมแล้วใช้เครื่องนี้มาดูดออกเนี่ยซึ่งไม่รู้จะดูดได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าดูดได้ครบเนี่ยเราต้องใช้เงินหนึ่งร้อยหกสิบสามล้านล้านบาทต่อปี เท่ากับ จี ดี พี ประเทศไทยสิบเท่าทุกปีทุกปีเพื่อดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกนั่นเป็นการสรุปของจันทร์ที่แล้วนะครับให้ดูว่าความฝันเนี่ยฝันได้นะแต่คงยากจะไปถึงทีนี้
อืม
ในในการผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยถามว่าเรื่องอะไรสำคัญที่สุดบิลเกตเรื่องที่ผมนำมาเล่าต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าเอามาจากหนังสือของบิลเกตนะครับเอ่อก็บอกว่าเขาอยากจะเริ่มเรื่องการผลิตกระแสไฟฟ้า นะซึ่งมีส่วนในการปล่อย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบเอ็ด ล้านตันต่อปี นะครับคำถามที่เขาถามก็คือว่าไฟฟ้าที่คุณวัชรินทร์คุณอิสรีหรือพวกเราทุกคนรวมทั้งผมด้วยเนี่ยใช้กันเนี่ยก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกมากน้อยแค่ไหน นะเอ่อเขาบอกว่าอย่างนี้ต้องคิดแบบนี้ว่าพลังงานที่เราจะเอามาทำ ผลิตกระแสไฟฟ้าแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยนะถ้าจะเป็นทางเลือกได้หนึ่งเนี่ยมันต้องมีความแน่นอนวางใจได้ และสองต้องมีราคาถูกเหมือนกับ เชื้อเพลิงฟอสซิล
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าที่เชื้อเพลิงฟอสซิลถูกใช้เยอะเนี่ยเพราะมันถูกมาก รัฐบาลทั่วโลกเนี่ยคุณวัชรินทร์คุณอิสรีครับในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยทำการอุดหนุนเชื้อเพลิงฟอสซิลด้วยวิธีการต่างๆกันเนี่ยรวมแล้วเป็นงบประมาณประมาณ สิบสองจุดแปด ล้านล้านบาท ก็ก็ต่ำกว่า จี ดี พี ประเทศไทยนิดหนึ่งนะครับแต่ละประเทศรัฐบาลใช้เงินกัน สิบสองจุดแปด ล้านล้านบาทเพื่อทำให้เชื้อเพลิงฟอสซิลราคาถูก นะแล้วก็สัดส่วนการใช้พลังงานของโลกก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ถ่านหินเนี่ยเราใช้กัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในในพลังงานของโลกนะครับแล้วก็สัดส่วนนี้ไม่เปลี่ยนมาแล้วสามสิบปี น้ำมันและแก๊สอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สองส่วนนี้ก็คือเชื้อเพลิงฟอสซิลก็เกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นสองในสาม ส่วนพลังงานแสงอาทิตย์และลมนั้นคิดเป็นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อื
นะครับถามว่าวันนี้โรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยเราสร้างกันเยอะแยะไหม
ม
นับจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย เรามีโรงไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย สองร้อยสามสิบหก กิกะวัตต์ กิกะวัตต์เนี่ยหนึ่งกิกะวัตต์เท่ากับ หนึ่งพัน ล้านวัตต์ ก็คือ สองแสนสามหมื่นหกพัน ล้านวัตต์นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ทั้งถ่านหินและแก๊สเนี่ยก็เป็นเชื้อเพลิงหลักของโรงงานผลิตไฟฟ้าของประเทศกำลังพัฒนา มีการยกตัวอย่างถึงประเทศจีน บอกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยมีการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงที่เป็นถ่านหินเนี่ยเพิ่มขึ้นมากสามเท่า
อืม
เฉพาะจีนประเทศเดียวนะครับแล้วก็ไฟฟ้าที่ผลิตจากถ่านหินในจีนในช่วงนั้นเนี่ยรวมกันแล้วมากกว่า
ค่ะ
การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินของสหรัฐของเม็กซิโกและแคนาดารวมกันเสียอีก เพราะฉะนั้นก็ต้องหา Green Premium Green Premium นี่คือต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้น จากการเอาพลังงานสะอาดมาทดแทนถ่านหินนะครับอันนี้ถามว่าถ้าเอาเอาพลังงานสะอาดที่ไม่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกมาเนี่ยถามว่าต้นทุนจะแพงขึ้นไหมบอกว่าค่าไฟในสหรัฐเนี่ยจะแพงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนในยุโรปค่าไฟจะแพงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เลยอยากฝากคำถามผ่าน Good Morning ASEAN เราไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ที่ฟังรายการนี้อยู่ว่าเอ๊ะเมืองไทยเราเคยมีวัดค่า Green Premium กันบ้างหรือเปล่า น่าจะวัดนะนะครับบิลเกตบอกว่าประเทศที่จะหาเชื้อเพลิงสะอาดมาแทนถ่านหินแทนแก๊สในการผลิตไฟยากที่สุดก็คือในแอฟริกากับในเอเชีย นะครับถึงแม้ว่าจีนเนี่ยเพิ่งจะทำสิ่งที่สุดยอดมากก็คือ ยกระดับความเป็นอยู่ของคนหลายร้อยล้านคน ให้พ้นความยากจน นะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้จีนทำเช่นนั้นได้ทำให้คนหลายร้อยล้านคนพ้นความยากจนได้เนี่ยต้องบอกว่ากระแสไฟฟ้าที่มีราคาถูก ที่จีนเขาทำเพราะฉะนั้นจีนเขาทุ่มเทสร้างโรงงานไฟฟ้าจากถ่านหินนะครับอย่างมากจนกระทั่งวันนี้บอกว่าจีนสามารถ สร้างโรงงานผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเนี่ยต้นทุนลดลงไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณวัชรินทร์คุณอุศรีลดลงไปมหาศาลและเส้นทางเนี้ย ถามว่าจะไปห้ามจีนทำได้ไหม ก็ไม่ได้เพราะสิ่งที่จีนทำนั้นประโยชน์ตกอยู่กับคนยากคนจนแล้วเขาบอกว่าประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายเนี่ยอินเดียอินโดนีเซียเวียดนามปากีสถานและอีกหลายๆประเทศในแอฟริกาก็คงจะเดินเส้นทางเดียวกับจีนที่ต้องสร้างโรงงานไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินเป็นพลังงานเพื่อยกระดับความเป็นอยู่สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนจนของเขาแต่ว่าถ้าใช้โรงงานไฟฟ้าพลังงานถ่านหินก็จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อ climate change ก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคร้ายของประเทศอย่างพวกเรานะคุณวัชริคุณอิสรี
อืม
ที่พอเริ่มจะพัฒนาก็เจอปัญหา climate change มาบล็อกเอาไว้เราไม่สามารถเลือกวิธีถูกๆในการผลิตกระแสไฟฟ้าแบบไอ้การผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยถ่านหินเนี่ยอเมริกายุโรปทุกประเทศที่เจริญแล้วก็ทำมาแล้วทั้งสิ้น
ค่ะ อืม
แต่พอถึงที่เราตอนนี้เราบอกว่า อุ้ยยากละเพราะ climate change มานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งที่ในการผลิต
อืม ค่ะ
กระแสไฟฟ้าแต่ปัญหาใหญ่ของการหาเชื้อเพลิงมาทดแทน ถ่านหินแล้วแก๊สคุณวัชรินทร์คุณอิสรีท่านผู้ฟังครับมันไม่ได้อยู่ที่พลังงานสะอาดเฉยๆปัญหาใหญ่ของพลังงานทดแทนที่มาผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ความสม่ำเสมอและการหยุดชะงักในการผลิตไฟฟ้า
อืม
เรายกตัวอย่างแสงอาทิตย์ กับลม
ค่ะ
มันมีดับดับหยุดหยุดใช่ไหมมันไม่ได้มายี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวัน
อืมต้องเก็บไว้
สามร้อยสิบห้าวันต่อปี
ใช้บางช่วง อย่างงี้นะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้ามันหยุดหยุดอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรแปลว่าประเทศที่ไปพึ่งพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมในการผลิตไฟฟ้าก็ต้องมีแหล่งพลังงานอื่นสำรอง
อืม
นะครับหรือไม่ฉะนั้นก็ต้องมีแบตเตอรี่เอามาเก็บกระแสไฟฟ้าไว้ในยามที่ผลิตจากแสงอาทิตย์หรือลมไม่ได้เขายกตัวอย่างโตเกียวซึ่งเมื่อสักครู่ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานมาคุณอิสรีก็เล่าถึงเรื่องอาหารจนผม รู้สึกท้องจะร้องไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าสมมติสมมติว่าโตเกียวเลือกที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าทั้งหมดจากกระแสลม นะแล้วก็ผลิตได้แต่ปรากฏว่าเดี๋ยวพายุจะมาอย่างรุนแรงแล้วพายุเนี่ยเวลาพายุมาเนี่ยกังหันมันจะหมุนเร็วใช่ไหมครับคุณวัชรินทร์อิสรีหมุนเร็วก็ต้องหยุดเครื่องก่อนไม่งั้นกังหันก็จะพัง
อืม ค่ะ
อืม
นะสมมติว่าพายุมาเป็นเวลาสามวันแล้วกรุงโตเกียวต้องหยุดไอ้เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากลมทั้งหลายเนี่ย
อืม ค่ะ
ถามว่ากรุงโตเกียวต้องใช้แบตเตอรี่กี่ลูก เพื่อกักเก็บกระแสไฟฟ้าให้เพียงพอต่อสามวันนี้คำตอบคือกรุงโตเกียวต้องใช้แบตเตอรี่สิบสี่ล้านลูกคุณวัชรินทร์คุณอิสรี
อืม
และถามว่าเยอะไหมสิบสี่ล้านลูกสิบสี่ล้านลูกแบตเตอรี่เนี่ยมากกว่าการผลิตของโลกทั้งสิบปีที่ผ่านมา แล้วค่าแบตเตอรี่เป็นเท่าไหร่ก็จะมีสิ้นเปลืองค่าแบตเตอรี่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ล้านล้านบาท
อืม
ถ้าคิดอายุแบตเตอรี่มาเฉลี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเฉพาะของกรุงโตเกียวนะครับประมาณปีละ แปดแสนหกหมื่น กว่าล้านบาท นี่ยังไม่รวมค่าบำรุงรักษานี่ค่าผลิตแบตเตอรี่เฉยๆเห็นไหมครับว่าถึงแม้เราจะผลิตได้แต่ถ้าเกิดกระแสไฟฟ้าไม่สม่ำเสมอมีการหยุดชะงักเนี่ยการจัดเก็บเป็นจำนวนมากๆเป็นเรื่องที่ยากมากๆในการใช้พลังงานสะอาดที่พวกเราหลายคนอาจจะตั้งความหวังไว้ที่พลังแสงอาทิตย์แล้วก็พลังลม
อืม
เนาะแล้วถามว่า ในอนาคต ถ้าเรายังใช้พลังไฟพลังงานไฟฟ้าในการผลิตเหล็กกล้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับในการเอามาเป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญคำนวณแล้วบอกว่าโลกเราจะต้องการไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่า
อืม
ภายใน สามสิบ ปีข้างหน้านี้เอง
ค่ะ
นี่ยังไม่รวมกับประชากรที่จะเพิ่มขึ้นนะถ้ามีประชากรโลกเพิ่มขึ้นเนี่ยความต้องการไฟฟ้าจะมากขึ้นมหาศาลนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างปัญหาว่าในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์กับลม
ค่ะ
นะแค่การจะเก็บก็ยากแล้วจุดที่ผลิตอ่ะถ้าจุดที่ผลิตมันอยู่ไกลกับจุดที่ใช้สายส่งต้องสร้างกันอีกเท่าไหร่เพราะว่าในการลงทุนระบบสายส่งเนี่ยต้นทุนคือหนึ่งในสามของระบบไฟฟ้าทั้งหมด นะนึกถึงบ้านบ้านที่มีเมืองที่มีพระอาทิตย์แต่ว่าต้องผลิตที่ไกลๆแล้วลากสายส่งทุกอย่างต้องทำใหม่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลำบากทางเลือกทางเดียวเรื่องกระแสไฟฟ้าวันนี้ที่ดูเหมือนมีอนาคตที่สุดเป็นคำที่ได้ฟังแล้วคุณวัชรินทร์คุณศรีคงไม่ชอบละก็คือพลังงานนิวเคลียร์
อืม
อ๋อ ค่ะ
เพราะสม่ำเสมอมีตลอดนะครับถึงแม้ว่าจะมีชื่อ ในระบบการผลิตปัจจุบันเรียกว่านิวเคลียร์ฟิชชันจากการแตกตัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีข้อด้อยเยอะแยะเลยแต่ก็ต้องบอกว่าสหรัฐวันนี้พึ่งนิวเคลียร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าฝรั่งเศสพึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้จะมีจุดอ่อนแต่ว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังทดลองแบบใหม่ครับปัจจุบันนี้เราใช้คำว่านิวเคลียร์ฟิชชันจากการแตกตัวเนาะในอนาคตจะใช้นิวเคลียร์ฟิวชั่นก็คือการรวมตัว
อืม อืม
ใช้ลอกเลียนแบบวิธีการทำงานของพระอาทิตย์ซึ่งยากมาก แต่วันนี้หกประเทศรวมถึงยุโรปทดลองกันแล้วในฝรั่งเศสนะครับเป็นเป็นอนาคตเพราะฉะนั้นบิลเกตบอกว่าอย่างไรเสียอย่าทิ้งนิวเคลียร์เพราะดูเหมือนจะมีอนาคตที่สุดในการมาทดแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลครับอันนี้เป็นเรื่องของครับ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็มีประเด็นจริงๆนะคะเรื่องนี้เพราะว่าจีนล่าสุดก็เพิ่งจะไฟดับไปค่ะหลายๆจุดเลยในประเทศนะคะเพราะว่าบ้านเขาปกติก็พึ่งพาพลังงานถ่านหินค่อนข้างเยอะแล้วพอต้องมุ่งไปทิศทางพลังงานสะอาดเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบพอสมควรทีเดียวนะคะ
ค่ะ เชื่อว่าอาจารย์คงจะมีประเด็นพูดคุยกันต่อนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะอาจารย์คะ
ครับ
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันธกส เอ-Mobile และคปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ สายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปด วันนี้ธกสมาพร้อมกับเกราะเสริมแกร่งให้ เอส เอ็ม อี เกษตรไทยไปต่อได้ ด้วยสินเชื่อเสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี เกษตร เพื่อใช้หมุนเวียนหรือลงทุน มีเงื่อนไข สี่ ข้อ หนึ่ง มีตลาดที่ชัดเจน สอง มีกำลังผลิตสอดคล้องกับตลาด สาม มีการทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคาร และ สี่ สร้างประโยชน์เพิ่มให้ชุมชนผู้ผลิต หรือนำนวัตกรรมมาลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพ และรักษาสิ่งแวดล้อม วงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อราย ดอกเบี้ยตามเงื่อนไข สี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่ ปี สนใจติดต่อที่ธกสใกล้บ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
ยังอยู่กับ Good Morning ASEAN อาจารย์เกษมสันต์วีระกุลนะคะ แล้วก็พี่เจเจกับดิฉันน้ำหวานนะคะ อาจารย์คะตกลงพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ เป็นความหวังของมวลมนุษยชาติ แล้วยังไงต่อคะ
ขณะนี้ก็คือต้องทำงานศึกษาไปปัญหานะมีแน่นะครับไม่ว่าจะเป็นอันตรายการเอาแร่ยูเรเนียมไปการผลิตแบบเดิมแต่ถ้าเกิดนิวเคลียร์ฟิวชั่นการล้อพระอาทิตย์ล้อการสร้างพลังงานพระอาทิตย์เนี่ยเป็น
ค่ะ อืม
อืม
อนาคตแต่ว่ายังต้องใช้เวลาอีกเป็นสิบปีนะ
อืม
บิลเกตบอกว่าถึงจะมีปัญหาแต่ก็อย่าทิ้งนะนอกเหนือจากพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมก็ต้องพัฒนากันต่อไปละ
ค่ะ
นักนักวิทยาศาสตร์ทั้งโลกศึกษาเยอะนะท่านผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานการผลิตจากความร้อนใต้พิภพฉีดน้ำลงไปเอาความร้อนจากหินร้อนๆใต้พิภพขึ้นมาผลิตไปลองหมดทุกแบบแล้วแต่ทุกแบบมันแทบจะไม่คุ้มค่าเลยนะ
อืม
การเก็บไฟก็เป็นเรื่องใหญ่ไม่ว่านอกจากแบตเตอรี่ที่เราให้ฟังแล้วเนี่ยเวลาไฟถูกๆปั๊มน้ำขึ้นไปบนอ่างเก็บน้ำปล่อยลงมาผลิตกระแสไฟฟ้ามันมันมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ยังยากกันอยู่บิลเกตเขียนไว้น่าสนใจคุณนิตรีคุณวัชรินบอกว่าถ้าจินนี่ยักษ์จินนี่นะมาไม่ใช่ยักษ์นะถ้าจินนี่มาให้พรเขาว่าพรวิเศษหนึ่งข้ออยากจะได้อะไรเพื่อแก้ปัญหา climate change เนี่ยบิลเกตบอกว่าเขาอยากจะ ให้มีความสามารถในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้แบบไม่ปล่อยคาร์บอน ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพราะอันนี้เนี่ยจะเป็นหัวใจของการเริ่มต้นทุกอย่างอันนี้เป็นสาเหตุที่บิลเกตเริ่มเขียนหนังสือใน
อืม
chapter ที่สี่ว่าในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นจะมีส่วนอย่างยิ่งเราต้องรีบหาทางออกเรื่องนี้นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เราผลิตสิ่งของต่างๆออกมาใช้ในชีวิตเราเนี่ยคอนกรีตเหล็กกล้าพลาสติกอลูมิเนียมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทั้งหมดเนี้ยมันก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านตัน อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วสิ่งที่ยากที่สุดในตรงนี้ก็คือก็คือซีเมนต์คอนกรีตนะครับเพราะในกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์เนี่ยยังไม่มีหนทางใดเลยที่จะผลิตโดยไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนออกมา แล้วถามว่าเราจะเลิกใช้ ปูนซีเมนต์ได้ไหมก็ยากอีก ก็ยากอีกนะครับการผลิตเหล็กกล้าก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาแล้วปูนซีเมนต์กับเหล็กกล้าก็มาทำคอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งโลกทั้งโลกจะใช้กันได้ดีและอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะมีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นมากมายเพราะโลกจะเจริญขึ้นนะครับเราจะเหมือนกับสร้างนิวยอร์กซิตี้กันทุกเดือนทุกเดือนต่อเนื่องไปเป็นเวลา สี่สิบ ปี นะครับส่วนพลาสติกนั้นเนี่ย ปัญหาเรื่องก๊าซเรือนกระจกไม่เยอะแต่ว่ากลายเป็นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะคาร์บอนมันไปฝังตัวอยู่ในพลาสติกกว่าจะย่อยสลายได้เนี่ยก็ใช้เวลานานหนักหนาสาหัสนะครับถามว่าในการผลิตแล้วหาค่า green premium ก็ไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์เหล็กกล้าหรือพลาสติกเนี่ยนะครับถามว่ามันจะแพงขึ้นสักเท่าไหร่ ซีเมนต์เนี่ยจะชัดเจนเลยจะแพงขึ้นเกือบสองเท่าสองเท่ากว่าในการผลิตต้นทุนซีเมนต์โดยที่ไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับแล้ววันนี้บิลเกตบอกยังนึกไม่ออกว่าถ้าไม่ใช้เหล็กกล้าถ้าโลกไม่ใช้เหล็กกล้าไม่ใช้พลาสติกไม่ใช้ปูนซีเมนต์แล้วเราจะสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาได้อย่างไร
อืม
อืม
แล้วโลกในอนาคตต้องการอีกมหาศาลเพราะโลกกำลังเจริญขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องกระบวนการผลิตสิ่งของที่เรามาใช้เนี่ยมันมีสี่ขั้นตอน ที่เราควรจะพิจารณาก็คือว่าในทุกขั้นตอนการผลิตนั้นต้องใช้ไฟฟ้าให้หมด โอ้ซึ่งนี่ยากละต้องหาอินโนเวชันมาช่วยเต็มที่สองไฟฟ้าที่เอามาใช้นั้นก็ต้องเป็นไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงสะอาดไม่ปล่อยคาร์บอนหรือปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาโอ้นี่
อืม
อืม
ก็ยากอีกแล้ว อันที่สามถ้ามันจะมีก๊าซเรือนกระจกหรือคาร์บอนเหลือนะก็ใช้
<chuckles>
carbon capture ไปดักจับ นะซึ่งก็ยากและแพงและเอกชนที่ใช้เครื่องพวกนี้เครื่องพวกนี้ผลิตได้มานานแล้วนะครับแต่ไม่มีคนใช้เพราะเอกชนไม่มีแรงจูงใจเขาใช้ไปมันจะต้นทุนเพิ่มขึ้นก็อันนี้ก็ยากอีกแล้วก็อันสุดท้ายคือวัสดุทุกอย่างวัตถุทุกอย่างที่เราสร้างมาตึกตามบ้านช่องรถรถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสร้างมาแล้วก็ต้องใช้คุ้มค่านั้นเป็นสี่ทางออกในเรื่องของสิ่งของ ที่เราใช้ซึ่งมันมีสัดส่วนในการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสองเรื่องหลักๆที่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกประมาณเอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณวัชรินทร์คุณอิสรีท่านผู้ฟังเห็นไหมครับว่าแค่นี้เป็นเรื่องยากเย็นมหาศาลและมีเวลาสักสี่นาทีนะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านตันก็คือการที่เราปลูกพืชคุณอิสรีคุณวัชรินทร์
อืม
ค่ะ
การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ใครจะนึกใครจะไปนึกว่ามันเป็นตัวการหลักในการปล่อย
อืม
ปล่อยคาร์บอนอื
ก๊าซเรือนกระจก
อา
ม
ใช่ไหมแล้วในกลุ่มเกษตรเนี่ยเขารวมอะไรบ้างเกษตรกรรมป่าไม้การใช้ดินและการเลี้ยงสัตว์การเลี้ยงสัตว์เป็นหลักครับแล้วก๊าซที่ปล่อยมาคือก๊าซมีเทน
ค่ะ มีเทนอืม
นะครับและก๊าซไนตรัสปล่อย
อืม
ค่ะ
ออกมาถ้าคิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ปีละเท่าไหร่ทราบไหมครับวัชรินทร์อิสรีท่านผู้ฟัง
เท่าไรคะอาจารย์
เจ็ดพันล้านตัน
อ
อื
ื
ม
ม
มันออกมาจากอะไรจากมาการที่เราเลี้ยงสัตว์สัตว์กินไปเกิดการย่อยในกระเพาะแล้วสัตว์ก็เรอออกมาแล้วก็เอ๊ะคำว่าคำว่าผายลมใช้กับสัตว์ได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้นะคะอาจารย์
ผมผมนึกว่าผายลมใช้คนลึกแล้วสัตว์มันปุ๋งออกมาอย่างนี้แล้วกันแล้วสัตว์มันปุ๋งออกมานะอันเนี้ย
อา อา
เจ็ดพันล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์
อืม
นะครับแล้วยังมีการบุกรุกป่าซึ่งปล่อยแก๊สเรือนกระจกอีก หนึ่งพันหกร้อย ล้านตันนะครับแล้วเมื่อคนเรารวยขึ้นเราก็จะบริโภคเนื้อมากขึ้นอย่างเมื่อช่วงเช้าคุณอิศรีรายงานเรื่องรัฐมนตรีคนหนึ่งไปทานสเต็กที่อเมริกาใช่ไหมครับ
อืม
พี่เจเจค่ะอืม
พอบริโภคเนื้อบริโภคนมมากขึ้น
ค่ะ
สัตว์ทั้งหลายเนี่ยไก่หมูวัวเนี่ยมันต้องบริโภคเยอะขึ้นเพื่อจะได้หนึ่งแคลอรี่นะอย่างเช่นถ้าเราทานเนื้อไก่เราได้หนึ่งแคลอรี่เนี่ยไก่ก็ต้องทานพวกธัญพืชสองแคลอรี่
อืม
ถ้าทานหมูแล้วได้หนึ่งแคลอรี่เนี่ยหมูทานสามแคลอรี่นะครับ
ค่ะ
แล้วเราเราทานวัวเนี่ยวัวต้องทานหกแคลอหกแคลอรี่เพื่อเราได้หนึ่งแคลอรี่จากวัว
อืม
คนเราจะรวยมากขึ้นบริโภคเนื้อบริโภคนมมากขึ้นเนยมากขึ้นนะครับก็ทำให้เราต้องปลูกพืชมากขึ้นการปลูกพืชมากขึ้นการใส่ปุ๋ยเคมีก็ก่อให้เกิดไนโตรเจนซึ่งเป็นอันตรายต่อก๊าซเรือนกระจกเราไม่รู้จะแก้ยังไงด้วย ปุ๋ยเคมีข้อดีคือทำให้คนเรามีอาหารการกินสมบูรณ์แต่ว่ามันก่อให้เกิดแก๊สไนโตรเจนออกไซด์เยอะเหลือเกิน
อืม ค่ะ
เพราะไนโตรเจนที่ใส่ไปในดินเนี่ยพืชเก็บไว้แค่ครึ่งเดียวเอง
อืม
นะครับอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างซึ่งซึ่งบอกไม่ถูกว่ามันจะแก้ยังไงนักวิทยาศาสตร์ลองทุกอย่างนะเรื่องเรื่องวัวเรื่องสเต็กที่คุณอิสรีชอบเนี่ยให้ยาก็แล้วเปลี่ยนอาหารก็แล้วฉีดวัคซีนก็แล้วแล้วก็ไปวัดเรอวัดปริมาณการเรอวัดปริมาณการปรุงของสัตว์ก็ยังไม่มีทางออกที่ดี
<chuckles> ค่ะ
นะก็ยังไม่รู้ว่าทำไมใครใครช่างคิดไปทำวิจัยนะจะแปลกขนาดนั้น นะครับจะให้เลิกทานเนื้อสัตว์ก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นวัฒนธรรมไปผูกกับชีวิตเทศกาลความเชื่อของสังคม
อืม
นะจะเอาเอ่อเขาเรียกว่าไอ้ plant based meat plant based meat ใช่ไหมครับ เนื้อสัตว์ที่ทำจากพืช ก็ปรากฏว่าแพงกว่าเนื้อสัตว์แท้ๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำคัญรสชาติอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
ไปปลูกเนื้ออยู่ในแลบ นะถามว่าโอเคถ้าใช้ไฟสะอาดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าราคามันจะแพงมหาศาล
อืม
ไม่รู้จะทดแทนได้อย่างไรนะครับนั่นเป็นตัวอย่างว่าเราฝันได้นะแต่ไปถึงยากมากๆ
ค่ะ
อืม
ต้องทุกคนต้องช่วยกันอย่างเต็มที่จริงๆครับคุณวัชรินทร์คุณอิสรีครับ
ค่ะ
แค่ฟังก็
ฟังแล้วก็ดูมันเป็นวงล้อที่มันหมุนเอ่อสัมพันธ์กันไปหมดเลยนะคะอาจารย์คะ
เหนื่อยแล้ว <chuckles> อืม
แม้กระทั่งคุณผู้ฟังท่านหนึ่งคุณวีรวัฒน์ก็ยังบอกว่ายากจริง <chuckles>
อืม เป็นโจทย์ที่ยาก
ใช่ครับแต่แต่แต่ทิ้งไม่ได้ครับนี่นี่ขนาดยังไม่ได้แตะเรื่องการใช้รถการขนส่งอะไรนะครับแต่นั้นก็เปอร์เซ็นต์การปล่อยก็ไม่เยอะเท่าไหร่สาม
ค่ะ
สามเรื่องแรกที่เล่าให้ไปเนี่ยเป็นตัวหลักๆซึ่งมันเกี่ยวกับชีวิตคนทุกทุกกิจกรรมเลยอยู่อาศัยเปิดแอร์ปิดแอร์ยังไม่ได้เล่าเรื่องพวกนี้เลยนี่การกินอาหารก็กลายเป็นว่าก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกแล้วจะให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมเลยครับหรือจะทำกันอย่างไรอยากได้ยินนโยบายรัฐบาลไทยชัดๆเรื่องนี้เหมือนกันนะครับคุณอิสริวัชรินครับ
อืม ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอขอบพระคุณอาจารย์เกษมสันต์ วีระกุล ต้องร่วมด้วยช่วยกันต่อไปเรื่อง
จริงค่ะ
climate change เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะอาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะด้วยนะคะ แล้วก็ลาคุณผู้ฟังไป